สวัสดีครับสมาชิกชาว PCP ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผม ก็จะมาแก้งานนะครับ เกี่ยวกับการทำ คลิปนะครับผม วิดีโอที่ มีความไม่ชัดเจนนะครับ หรือว่าไม่แน่นอนนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ ใน แต่ละชิ้นส่วนนะครับว่า สูบแรงดันสูงนะครับ มีชิ้นส่วนไหนอยู่ตรงไหนแล้วก็ยางโอลิงนี่ อยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม วันนี้จะเอามาให้ชมแบบชัดๆนะครับ แล้วก็ทีละสเต็ปนะครับผม ยังไงก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ คลิปที่แล้วหรือว่าคลิปที่ผ่านมานะครับผม ที่ไม่ละเอียดพอนะครับผม จนลืมนึกไปนะครับว่าบางท่านก็ ไม่ใช่ช่างหรือว่า ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยนะครับผม วันนี้จะมาแก้ตัวนะครับ อย่างที่บอกนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ อยู่ที่ แกนตัวเล็กสุดนะครับ จะเป็นแกนตัวในสุดนะครับ แกน 6 มิลนะครับตัวนี้ ชิ้นส่วน ผมจะไม่บอกนะครับว่า โอลิงแต่ละชิ้นนะครับผม มีวงนอกวงในเท่าไหร่ แล้วก็หนาเท่าไหร่นะครับผม ให้เอามาเทียบไว้ ในลักษณะเช่นนี้นะครับผม เพราะว่า ยางโอลิงนะครับในแต่ละชิ้นนะครับผม มีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับ จะมีใหญ่กว่าก็ประมาณนี้นะครับ แค่นี้นะครับที่ใหญ่กว่านะครับผม นอกนั้น จะเป็นไซส์ที่ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ แต่ละเส้นนะครับผม ก็จะใส่เฉพาะจุดนะครับ ไม่สามารถใส่แทนกันได้นะครับ ดังนั้นนะครับให้ทุกท่านนะครับผม นำยางโอลิงมาวางเรียง เป็นแบบนี้นะครับ มันจะมี3วงนะครับผมที่ขนาดใกล้เคียงกันนะครับในลักษณะเช่นนี้นะครับ แล้วก็ตัวใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เอามาเรียงไว้นะครับ ทุกตัวนะครับ ให้เอามาเรียงไว้แบบนี้นะครับผม เพื่อที่จะได้สังเกตนะครับว่า ตัวไหนเล็กตัวไหนใหญ่นะครับ ถ้าจะบอกว่าวัดเป็นมิลหรือว่า วงนอกวงในนะครับ บางท่านก็จะไม่มีเวอร์เนียวัดนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะยากนะครับผม ให้เอามาเรียงไว้นะครับ แบบนี้นะครับผม เพื่อที่จะได้เทียบขนาดนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับผม ตัวแรกที่แกน 6 มิลนะครับผม ก็จะมีเจ้ายางหรือว่าซุปเปอร์ลีนที่เป็น สีแบบ น้ำตาลแก่ๆนะครับผม ลงไปก่อนเพื่อนเลยนะครับ ลงไปแล้วนะครับผม ตามด้วยยาง โอลิงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เล็กที่สุดนะครับ ยางโอลิงตัวนี้นะครับ ตามด้วยแหวนนะครับผม แหวนตัวเล็กเลยนะครับตัวนี้ ใส่เข้าไปนะครับ สปริงนะครับ ไล่ตามลำดับนะครับ แล้วก็ หัวขันปิดนะครับ ขันเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ไขควงแบนนะครับ หมุนเข้าไปอีกทีให้ตึงมือนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าแกน6มิลตัวนี้นะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับผม ทีนี้ เอาเป็นตัวกลางก่อนนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้โอลิงเยอะอยู่พอสมควรนะครับผม ก็จะมี ด้านใน ก็ด้านในด้านนี้นะครับ2ตัว ด้านนอกอีก2วงนะครับ เป็นโอลิงตัวไหนนะครับ เอาด้านในก่อนนะครับ ด้านในฝั่งทางเกลียวนะครับผม ตัวเกลียวตื้นนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม พลิกขึ้นด้านบนเนาะ ให้เอา เจ้า ตัวนี้นะครับผม2วงนี้นะครับ เอามาใส่นะครับผม ยัดลงไปเลยนะครับผม หาอะไรดันลงนะครับ แนะนำว่าให้หยอดน้ำมันหล่อลื่นหรือว่า น้ำมันสูบนะครับที่เขาแถมมานะครับ นิดๆหน่อยๆมันก็ชโลมให้พอลื่นนะครับผม แต่ตัวนี้ผมจะมา สาธิตนะครับไม่ใช่การประกอบใช้งานเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ด้านในก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็เป็นตัวนี้นะครับผมด้านใน ลักษณะการใส่ก็ทำให้เป็นวงรีนะครับแล้วก็ยัดลงไป จาก ด้านใดด้านหนึ่งนะครับผม ใช้อะไรเขี่ยๆนะครับผม ให้มันลงร่องนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างใส่ยากนิดนึงนะครับผมแต่ก็ ไม่ยากเกินความพยายามนะครับผม ดันเข้าให้เข้าไปในร่องนะครับจะเป็นโอลิงบ่าในนะครับ ต่อมานะครับผม ด้านนอกนะครับ มันจะมี3ตัวนะครับผมที่เท่ากันนะครับตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม ตัวนี้จะเป็นวงเล็ก ลงมานะครับ วง3วงนี้นะครับผม เอาขึ้นมาดูนะครับ ตัวหนึ่งจะเป็นโอลิงกลมนะครับแบบกลมนะครับผม จะมีตัวหนึ่งที่เป็น แบนๆนะครับผม มันจะเป็นแบนๆผิดหูผิดตานะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับผม ตัวกลมจะอยู่ด้านล่างนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับผม ตัวแบนอยู่ด้านบนนะครับตัวกลมอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ให้ใส่ตัวกลมก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวแบนนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ก็เก็บไว้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะมี ตัวบางสุดนะครับผมว่าไม่ใช่ตัวบางนะครับ จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่สุดนะครับผม คงจำได้นะครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ ด้านในนะครับตัวนี้ก็ดันเข้า โอเคนะครับ ก็วางไว้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวไหนไม่ได้นะครับก็ตัวกลางสุดท้ายนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับจะมีอีกตัวนะครับที่เป็น ก้านที่ มีเกลียวอย่างนี้นะครับผม ตัวรองมานะครับต่อจากไอ้เจ้าตัวแกนนะครับผม โอลิงนะครับจะเหลือแค่ชุดนี้นะครับก็ตัวใหญ่สุดนะครับ เข้ามาในตัวนี้นะครับผม คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยก็วางไว้นะครับผม เตรียมประกอบนะครับ ก็จะเหลือ2ตัวนะครับ2ตัวนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับผม ก็จะมีตัวนี้นะครับอีกตัวนะครับในนี้นะ อยู่ในนี้นะครับ มันก็จะเป็นตัวแบนๆนะครับไม่ใช่ตัวกลมมันจะมีตัวกลมด้วยนะครับขนาดเท่ากันนะครับ ให้เอาตัวแบนๆนะครับใส่ลงไป ดันลงไปให้สุดนะครับ นะถ้าดันไม่สุดเดี๋ยวมันจะ ดันลงไปเองนะครับไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็วางไว้นะครับผม แล้วก็ลืมไปนะครับผมต้องขออภัยนะครับตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ ตัวเล็กนะครับตัวสุดท้ายก็ใส่เจ้าตัวนี้ไปนะครับผม โอเคนะครับหมดแล้วนะครับเหลือตัวเดียวนะครับ ตัวนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับผม ตัวเล็กนะครับ จะอยู่รอบวงนะครับแต่ให้ใส่ เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ มันถึงจะใส่ตัวนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวจะประกอบนะครับผม ก็เริ่มจาก เอาแกนมานะครับผม ใส่เข้าไปนะครับ แต่ต้องเอาน้ำมันหยอดหน่อยนะครับ ตัวนี้อาจจะฝืดนะครับเพราะว่าไม่ได้หยอดน้ำมันนะครับผม ก็เหลือไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ทีนี้นะครับก็เป็นทีของเจ้าตัวปิด ตัวแกนนะครับเหลือโอลิงตัวเดียวนะครับผม ตัวเล็ก ก็ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเหมือน ตัวปิดควิกนะครับ ก็ใส่ ตูดตรงนี้นะครับ จะมีเกลียวด้านในนะครับผม เข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ มีรูเล็กๆนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่จะเอาไว้ปิด ด้านบนตัวนี้นะครับผมตัวที่รูใหญ่นะครับผม ก็เอาตัวเล็กนะครับมาขัน ก็ให้หันด้านที่เป็น บ่านอกนะครับเข้าไปหาสปริงนะครับ มันก็อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับให้เราเอาด้านที่เป็นตัวขันออกมานะครับ ก็ใช้ไขควงแบนนะครับขันเข้าไป ครับให้เสมอหรือว่าให้พอดีนะครับ ก็ตัวนี้มานะครับผม ขันเจ้าตัวนี้ลงไปนะครับ ผมจะไม่ขันแน่นนะครับเพราะว่าผมยังจะ แก้ไขของผมก่อนนะครับคือเอามาให้ ชมนะครับ วิธีการประกอบนะครับ คร่าวๆนะครับ มันมีการประกอบแบบ หลายวิธีนะครับหลายขั้นตอนนะครับ ไม่ตายตัวนะครับผม ทีนี้ก็เป็น แกนสีเงินๆนะครับ ยัดลงมาเลยนะครับผม ลืมบอกไปนะครับมันจะมี อย่างนี้นะครับคือด้านไหนก็ได้นะครับมันไม่มีเกลียวนะครับผม ตัวนี้แหละครับที่เอาไว้เติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ดันลงไปโอเคนะครับ พอขันแกนตัวนี้เข้าแน่นแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับมานะครับผม ด้านนี้นะครับลงไปนะครับผม ดันลงไปเลยนะครับ แป๊บนะครับ หรือจะใส่โอลิงลงไปเลยก็ได้นะครับลืมใส่นะครับ ใส่ลงไปก่อนนะครับ โอลิงจะอยู่ที่ตัวนี้นะครับตัวบางแล้วก็ บางๆนะครับตัวนี้ ดันลงไปให้สุดนะครับ ทีนี้ ก็จะมาใส่แกนกันนะครับ สังเกตว่า ตัวนี้จะเป็นเกลียวนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวเหมือนกันนะครับให้เอาด้านนี้นะครับลง ฝานี้ก็อย่าเพิ่งใส่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะฝืดนะครับ ให้ดัน ให้แกนมันโผล่ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ให้ใส่ตัวปิด โอลิงตัวนี้นะครับแล้วก็ดันขึ้นมา ให้มันขันได้นะครับแล้วก็ใช้ปลายไขควงแบนนะครับขัน ให้ตึงมือก็พอนะครับแล้วก็ดันลงไป สังเกตว่าจะมีเกลียวตรงนี้เนาะแล้วก็ให้เราขันนะครับ ขันเข้าไปนะครับผม ขันเข้าไปนะครับ สมมุติว่าแน่นแล้วนะครับตัวนี้ โอลิงตัวนี้ก็ใส่แล้วนะครับก็ให้เอากระบอกด้านนอกนะครับมาใส่ ดึงแกนขึ้นมานะครับ ดึงแกนตัวเล็กนะครับ ตัว8มิลให้ยาวๆขึ้นมาไว้นะครับ แล้วก็ใส่ตัว กระบอกด้านนอกสุดนะครับลงไป ขันนะครับ สมมติว่าแน่นแล้ว ทีนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายนะครับผม ตัวนี้มันจะมี ลูกบอลนะครับอยู่ข้างในหรือว่า อูลิงกลมนะครับตัวนี้ จะอยู่ด้านในนะครับผม ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมี ปิ้นหรือว่าเข็ม ล็อกแกนนะครับมันจะมาเข้ากับ ตัวนี้นะครับผม ก็ให้ ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ส่องดูนะครับว่ามันจะมีรู ให้เอาเข็มตัวนี้นะครับเข็มสลักนี้นะครับแหย่เข้าไป ให้มันล็อกกันนะครับผม โอเค อย่าให้มันโผล่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งก็ต้องเสมอกันพอดีนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ ดันเข้ามานะครับดันเข้าขันเข้าไปเลยนะครับมันจะเป็นเกลียวนะครับผม ขันเข้าไปนะครับจะ ออกแรงผลักนิดนึง มันจะเข้าไปแล้วนะครับ สมมุติว่าเข้าไปสุดเรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือ น็อตหกเหลี่ยมหัวจมตัวนี้นะครับ กับรูนะครับผม ขันเข้าไปนะครับ ด้านที่เป็น taper นะครับก็จะอยู่ด้านบนนะครับตัวที่เรียบๆจะอยู่ด้านล่างนะครับผม ขันเข้าไปนะครับ ขันเข้าไปให้แน่นนะครับสมมติว่าขันเข้าไปแล้วนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม จะได้นี้นะครับ ก็เป็นอันว่า เสร็จสิ้นนะครับในการประกอบสูบแรงดันนะครับ แบบละเอียดนะครับ แล้วก็ใส่แค่สายสูบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปล่อยลมนะครับผม ตัวปล่อยลมมาใส่นะครับ ด้านหลังนะครับอย่าเอาไปใส่ด้านหน้านะครับ จะสลับกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วครับ ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ